ความสมดุลระหว่างสังคม เศรษฐกิจและธรรมชาติ เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้เราอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขค่ะ ถ้าเรายังไม่รักษาธรรมชาติ สิ่งสุดท้ายที่เหลือในตู้โชว์พิพิธภัณฑ์ ก็คือตัวเรานั่นเองค่ะ วันนี้น้องเฟรย่าและแม่เจี๊ยบ จะพาท่านผู้ชมไปตามหาความสมดุลที่ตันแลนด์ ดินแดนแห่งความสมดุล ศูนย์การเรียนรู้แห่งใหม่ในรูปแบบแกลเลอรี่ ที่เนรมิตพื้นที่กว่า 2,000 ตารางเมตร ให้เป็นเส้นทางบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของอิชิตัน และกระตุ้นจิตสำนึกระหว่างวิธีดำเนินธุรกิจ กับวิธีการใช้ชีวิตอย่างเป็นมิตรกับธรรมชาติค่ะ
มันสวยจริงๆเลยค่ะ ทำไมกลิ่นชาเยอะจังคะ
หอมมากเลยชักอยากจะดื่มซะแล้วสิ
อยากดื่มมากแล้วค่ะ
อยากดื่มมากเลย และตอนนี้นะคะเรากำลังมุ่งหน้าไปที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะ ที่ตำบลอุทัยอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ จะไปที่ไหนกันคะเฟรย่าคะ
Tanland ค่ะ อีกไกลไหมคะมี่
งั้นเราใช้ Google Map ค้นหากันดีกว่าว่าเหลือระยะเวลาแล้วก็ต้องใช้เวลาอีกกี่นาทีดีไหม โอเค
ค่ะ
สิ อิชิตัน นี่ไง
โอ้โห
หนูเห็นไหมคะ ถ้าเราจะไปที่ไหนเนี่ย โดยเฉพาะถ้าเกิดเราไม่รู้จักเส้นทางนะ การใช้ Google Map เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลย ไม่มีทางหลงเลยล่ะลูก เห็นไหมคะ เขาบอกว่าเหลืออีกแค่ 20 นาที
โอ้โห
เห็นไหมนี่ดูรูปสิ
โอ้โห
เยี่ยมไปเล
เยี่ยมมากค่ะเฟียว่าเรารีบไปกันนะคะ
ย ได้ค่ะลูก เดี๋ยวเราไปใช้เส้นทางนะ หมายเลข 32 ต่อด้วย 3056 แล้วเราก็ถึงที่หมายกันแล้ว ไปยัง
ค่ะ
Let's go ไปจับมือกันไปเลยค่ะลูก ไป
Kids Travel!
บอกเลยว่าหนูนิดไม่กินผัก ไม่สนไม่ให้ใครมาบังคับ ก็ตั้งใจเรียน เหมือนเพื่อนทุกคน แต่บ่อยๆหนูนิดต้องนอนป่วย ทุกคน ที่กินผัก หน้าตาดูสดใสแถมตัวโต หนู นิด ร้องไห้โฮเมื่อท้องมันพองหนูนิดไม่กินผัก
วิตามิน A มาไหมคะ
มาครับ
D3 ล่ะ โอลิโกฟรุกโตส เอ๊ะ B1 ล่ะ มาครับ มากันแล้วนะคะ
มัลติวิตามินมาพร้อมในหนึ่งคำ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนิวโทเพล็กซ์โอลิโกพลัส
รสส้มด้วยนะครับ
นิวโทเพกโอลิโกพลัส
Kids Travel สนับสนุนโดย Neutroplex
แล้วตอนนี้เจี๊ยบกับคุณตันก็มาถึง อ่ะแล้วเฟย่าไปไหนแล้วคะเนี่ย
อยู่นี่ค่ะ
ค่ะลูกว่าไงคะ
เห็นคุณตันอย่างนี้นะคะแต่ว่าเรามาถึงตันแลนด์แล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะทีนี้ยังไงดีลูกสวัสดีค่ะคุณตันดีไหม
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะ
และก็จะไปไหนดีอะคะ
เราจะเริ่มตรงไหนไปถามพนักงานกันดีกว่า ไปด้วยกันเลยค่ะ ทันทะดานตะเบะ ไปซ้ายขวาซ้าย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ตันแลนด์ดินแดนแห่งความสมดุลนะคะเดี๋ยวขอแจกแฟ้ม
ค่ะ
map ให้คุณแม่
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เปิดดูได้เลยนะคะ ในนี้จะเป็นข้อมูลของตันแลนด์นะคะ
ค่ะ
ทั้งหมดก็จะมี 12 โซนย่อยนะคะ ในนี้ก็จะมีตุ๊กตากัปตันให้น้องๆน้องเฟย่าเนี่ยได้เดินไปสแตมป์แต่ละโซนแต่ละโซนนะคะวันนี้พร้อมหรือยังคะ
โอเค สบายไหมคะลูก เยี่ยมเลย
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ
สำหรับห้องนี้นะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องต้มฆ่าเชื้อค่ะ น้ำชาเนี่ยที่ต้มเสร็จแล้วก็ผสมรสชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องเอามาต้มฆ่าเชื้อก่อนเพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคให้ตายหมดทุกตัวโดยใช้อุณหภูมิสูงถึง 135 องศาเลยค่ะ ใช้เวลาเพียงแค่ 4 วินาทีเท่านั้นเอง ระบบที่ใช้เนี่ยชื่อว่าระบบบรรจุเย็นแบบปลอดเชื้อนะคะ
ว้าว humongous
Humongous แปลว่าใหญ่มากๆนะคะ
ไปต่อค่ะ
ไปเร็วไปกันต่อค่ะ
ตัวเลยในห้องนี้นะคะ มีทั้งหมด
โอ้
111ตัวนะคะ
ว้าว
เพราะว่า
ทำไมต้องเป็น111หรือเปล่าเอ่ย
ใช่ค่ะเพราะว่าโรงงานแห่งนี้เปิดวันที่
ค่ะ
11 เดือน 11 ปี 2011 ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็คำว่าอิชิในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็แปลว่า 1 ด้วยค่ะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยบ้านเลขที่แห่งนี้ก็คือบ้านเลขที่ 111/1
ทุกอย่างเป็นหนึ่งหมด
ใช่ทุกอย่าง
เยี่ยมมาก
คุณตาบางตัวบางตัวนี่พูดได้ด้วยนะคะ
และอันไหนพูดได้บ้างคะ
ตัวนี้เลย
เอาจริงเหรอ
ทำหน้าที่เหมือนเป็นไกด์พาชม
ยังไงเอ่ยทำยังไงเขาถึงจะพูดล่ะคะ
นะคะ
ตื่นเต้น
แค่เพียงเราเดินผ่านเขาพูดเองแล้ว
มาฟังกันนะคะ
ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะนำชากลับมาใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาที่เรียกว่าชาโนยุนั่นเองเป็นการ
ค่ะ
ดำดิ่งสู่จิตวิญญาณแห่งศาสนาเซนค่ะ เป็นการทำสมาธิแล้วก็
อืม
เป็นการตั้งจิตให้จดจ่ออยู่กับการชงชาด้วยนะคะ นี่จะเป็นอุปกรณ์การชงชาแบบญี่ปุ่นนะคะ
นั่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะสำหรับญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใช้ชาเขียวบดละเอียดที่เรียกว่ามัทฉะนะคะ
มาดูสิคะลูก
นี่จะเป็นอุปกรณ์ในการชงจริงๆเลย รวมทั้งเสื่อนี้ก็เป็นเสื่อญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะ
อืม เฟย่าดูสิกว่าจะได้ชาออกมาแต่ละแก้วแต่ละแก้วยากเลยต้องนั่งทำสมาธิกันเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ต้องใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงเลยใน
ที่เพลง
โอ้โห
การชงชาแต่ละถ้วยนะคะ
แม่หายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
อาริกาโต
มี
โคมังวะ
มันคืออะไรคะ
คอนนิจิวะ อันนี้มีก็ไม่รู้ค่ะว่ายังไงคะ
มี
เดี๋ยวมีจะชงชาให้นะคะ
อร่อยมากค่ะ ลองชิมค่ะ
ด้วยกันเหรอคะ
ค่ะ
ดื่มค่ะ เป็นยังไงคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
เห็นไหมลูกเราไม่รู้เลยนะว่าชาจริงๆเขามีต้นกำเนิดมายังไงเนาะ
ใช่ค่ะ
กว่าจะมาเป็นชาสักแก้วนึงเนี่ยโอ้โหลำบากเหมือนกันเนาะ
ยากมาก
ใช่
เชิญห้องถัดไปเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
อุ้ยสวยอะค่ะ
อู้
นี่อะไรอะคะมี
อันนี้เหรอคะอันนี้คือหยดน้ำกาลเวลาค่ะเพื่อที่จะดูวิวัฒนาการของเครื่องดื่มในอดีตที่สมัยก่อนเนี่ย จะเป็น เครื่องดื่มน้ำอัดลมที่ได้รับความนิยมตามกระแสมาจากฮอลลีวูดแล้วก็ เปลี่ยนมาเป็นชาโดยที่คุณตันเนี่ยเป็นคนแรกเลยที่นำชาเข้ามาในประเทศ และอันนี้ก็จะเป็นวิวัฒนาการของขวดตั้งแต่เริ่มต้น
สวยอะค่ะ
จนกระทั่งปัจจุบัน
มูมี ตรงนี้เหมือนประตูเลยค่ะ
อันนี้แหละค่ะนี่แหละค่ะคือยุคแรกของการขายชาของคุณตันเพราะว่าคุณตันเนี่ยเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วก็เอาชาเนี่ยมาเสิร์ฟทีนี้คนมาขอซื้อก็ไม่มีบรรจุภัณฑ์ใส่ก็เลยต้อง ไปกดเอาที่เครื่องแล้วก็ขายให้แบบนี้เลยนี่แหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของชาที่นี่เลย
นี่ไปดูประตูต่อไปกันไหมคะ
ค่ะ โอเคแต่ว่าเราอย่าลืมสแตมป์กันดีไหมโอเค
ได้ค่ะ
เราจะได้สะสมสแตมป์ให้ครบเลย อันนี้คือครอบครัวใบชาเห็นไหมคะมันจะมีใบชาแต่ละอย่างที่มันไม่เหมือนกัน ชาเขียวค่ะ นี่คือชาอู่หลงอันนี้มาจากเมืองจีนแน่เลยที่ ใช้สำหรับการดักไขมัน
นี่มาดูสิคะ
นุ้ยเหมือนเป็นดอกๆเลยอะค่ะลูก
ใช่ค่ะเป็นเหมือนดอกๆอันนี้สุดท้ายก็คือ
<laughs> อย่าหันหลัง อันนี้อะไรเอ่ยชาดำพี่ใหญ่สุดสดชื่นนะเฟย่ามันเป็นยังไงคะ
ชาดำค่ะ มาดูกันค่ะ
หน้าตามันไม่เหมือนกันเลยเนาะทั้งสี่ตัว
มันใหญ่มาก
ใช่ เอ๊ะภาษาอังกฤษชาเรียกว่าอะไรนะ
T ค่ะ T E A T ไปกันต่อนะคะ
สุดยอด ไปกันต่อดีกว่า
ไปทางไหนอะคะ
ไปทางไหนล่ะไปทางนี้ละกัน
โอ้มีแต่หัวกะโหลกเต็มไหมคะแล้วเข้าไปไม่ได้หรอกค่ะ
ขา โอ้เข้าได้สิลูกเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับห้องที่ จำลองให้เรารู้ว่า ในสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่เนี่ยมันจะมีสารพิษที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยมากกว่า 15,000 ชนิดเลยล่ะ ใช
15,000 ชนิดเหร่อคะ
ไอ้พวกสารพิษพวกนี้มันจะทำให้เราไม่สบายแล้วก็ภูมิต้านทานของเราก็จะลดน้อยลงด้วยไปดูกันลูก อันนี้ค่ะมันจะเป็น
โอ้มีดูนั่นสิคะ
อาหาร ใช่นั่นเลยนั่นแหละตัวดีนี่คืออาหารที่มีสารเคมี
ลูกอม
ประกอบอยู่ข้างในอย่างเงี้ยค่ะเฟย่าค่ะ อันนี้มันเหมือนที่เฟย่าชอบเลยไหมคะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะพวกลูกอม candy colorful หลายๆอย่าง อาหารกระป๋องเกิน 3 ปีนะ
โอ้โหยายชอบกินปลากระป๋องค่ะ
ปลากระป๋องงั้นกลับไปนี่ต้องไปบอกคุณยายแล้วกินอะไรกระป๋องกระป๋องเนี่ยไม่ดีนะคะต้องดูว่าถ้าเกิน 3 ปีเนี่ยไม่เน่าไม่บูดค่อยโอเคนะ
ค่ะ แม่รู้แหละค่ะมีว่าจะกินอะไรได้บ้าง
กินอะไรดีคะลูก
นี่ไงคะ
อะไรล่ะ
ออร์แกนิกค่ะ
ออร์แกนิก แล้วหนูรู้ไหมว่าออร์แกนิกคืออะไร
ไม่รู้
ไปเราไปหาคำตอบกันดีกว่า
ค่ะ
ต่อไปนี้เฟย่าจะต้องทานผักให้เยอะขึ้นแล้วนะคะ
อันนี้คืออะไรคะ
ออร์แกนิกก็คือการปลูกพืชโดยไม่ใช้สารเคมีนั่นเองลูก
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเป็นวิธีการปลูกที่ไม่ใช้สารเคมีนี่เวลาเขาปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีเขาจะปลูกบนนี้เห็นไหมคะจะไม่มีการใช้ดินจะไม่มีการใช้ปุ๋ยอะไรทั้งสิ้นเห็นไหมคะ
จริงเหรอคะ ไปกันต่อนะคะ
งั้นเรามา ทานออร์แกนิกกันดีกว่าไหมตั้งแต่นี้
ได้ค่ะ เราทานออร์แกนิกค่ะ
ใช่สุขภาพจะได้แข็งแร
ค่ะงั้นเดี๋ยวเฟซไปบอกยายที่บ้านเลยค่ะ
ง ได้ค่ะเพราะทำไมล่ะคุณยายชอบกินอะไรเหรอ
ปลากระป๋องค่ะ
เปรี้ยว <laughs> 7 อันเอง เยอะไหมคะ ไม่เยอะเนาะนิดเดียวเองสบายสบาย
บอกเลยว่าหนูนิดไม่กินผัก ไม่สนไม่ให้ใครมาบังคับ ก็ตั้งใจเรียน เหมือนเพื่อนทุกคน แต่บ่อยๆหนูนิดต้องนอนป่วย ทุกคน ที่กินผัก หน้าตาดูสดใสทำตัวโต หนู นิด ร้องไห้โฮ ก็ท้องมันพุงหนูนิดไม่กินผัก
วิตามิน A มาไหมคะ D3 ล่ะ โอลิโกฟรุกโตส เอ๊ะ B1 ล่ะ มากันแล้วนะคะ
มัลติวิตามินมาพร้อมในหนึ่งคำ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนิวโทเพล็กซ์โอลิโกพลัส
รสส้มด้วยนะครับ
นิวโทเพคโอลิโกพลัส
Kids Travel สนับสนุนโดย Neutroplex นี่มันบอกว่าระวังจระเข้ดูอะค่ะ
คะ ฮะจระเข้เรียกว่าอะไร
ฮอกก็ได้อยู่
คอกกระไดโอ
แค่กลัวค่ะจะเข้าไปไหม
ไม่ต้องกลัวหรอกลูกเขาคงไม่เอาจระเข้มาวางตรงนี้จริงๆหรอกเนาะนี่เรากดปุ่มเรียกเองดีกว่า เอาไหม กดไหม เปียไม่กดมามากดนะ
กลัวค่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกลูก กลัวค่ะกดเลย
ทำไมเขาถึงทำทางเดินอย่างนี้นะคะโอ้ยจระเข้
<laughs> คุณตันเนี่ยทำทางเดินแบบนี้เพื่อให้เราเนี่ยนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดน้ำท่วมนะคะเราจะได้ไม่ลืมเหตุการณ์นั้นๆเพราะว่าที่นี่ก็ท่วมเหมือนกันลูกแล้วก็ทุกคนก็จะต้องแบบโอลาหลเลยล่ะต้องใช้กระสอบทรายเดินข้ามกันอย่างนี้ ก็ต้องใช้เรือใช่เดินไม่ได้เลยนะลูกต้องใช้เรือเลยถึงจะมีจระเข้ว่ายว่ายว่ายอยู่หนึ่งตัวนึง
อ๋อแบบ
ในร่างกายของเราจะประกอบด้วยน้ำกี่เปอร์เซ็นต์รู้ไหม 70% แล้วเฟรย่ารู้ไหมว่า ถ้าเราขาดน้ำกี่วันเราถึงจะอยู่ไม่ได้เราจะตายรู้กี่วันคะ
ค่ะ
นี่เลยค่ะ ถ้าเราขาดน้ำเราจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน 3วันไหมน้ำมีประโยชน์แล้วก็มีความสำคัญต่อตัวเรามากใช่ไหมคะเดี๋ยวเฟรย่าไม่สบายเงี้ยหนูอาเจียนออกมาเยอะๆเนี่ยหนูก็ขาดน้ำรู้ไหมอันนี้หมอมาจะเปรียบเทียบให้ดูสมมติว่าน้ำบนโลกเนี่ยเท่ากับ1แกลลอน
3 วัน
97% ของ1แกลลอนเนี่ยก็กลายเป็นน้ำเค็มใช้ได้ไหมคะใช้ไม่ได้เนาะ
ค่ะ
3% เป็นน้ำจืด 1% เป็นน้ำจืดที่ไม่ใช่น้ำแข็ง แต่น้ำจืดที่ใช้ได้ทันทีเนี่ยมีแค่เท่าไหร่เองลูก
5 หยดค่ะ
5 drops ใช่ไหมคะ
5 drops
only เพราะฉะนั้นอีกหน่อยในน้ำมันก็จะหายากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมลูก
ค่ะ
ต้องช่วยกันประหยัดน้ำนะคะลูกโอเค
ค่ะ Mom, what's this, Mom? Acid rain.
Acid rain หรือฝนกรดใช่ไหมคะ
ฝนตก
มันก็คือฝนที่ผสมกับสารเคมีที่อยู่ในอากาศเนี่ยแหละลูก
ค่ะ
ผสมกันลงมาแล้วทำให้เหมือนกับเวลาตกโดนตัวเราเนี่ยก็จะทำให้เราผิวเรา ไหม้ เนี่ยค่ะเฟียห้องนี้นะคะเขาจะบอกว่าของที่อยู่ในกล่องพวกนี้ณตอนนี้เนี่ยมันยังมีอยู่ในโลกเรานะแต่อีกหน่อยเนี่ยมันก็จะหายไปละ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามนุษย์เนี่ยแหละทำให้สิ่งแวดล้อมพวกนี้หายไปเรามาดูซิมีอะไรกันบ้าง
ลูกโป่งค่ะ
แล้วนี่อะไรคะ
โทรศัพท์ค่ะ
โทรศัพท์เต่าทะเล
เต่า
เห็นไหมเขาก็ใกล้จะสูญพันธุ์เต็มทีช็อกโกแลต
ทะเล
ทำไมล่ะ อ๋อต้นโกโก้จะไม่มีอีกแล้ว อันนี้อะไรคะข้าว
ข้าว
อุ้ยอีกหน่อยก็ไม่มีข้าวกินละ
อันนี้ล่ะคะนี่คือ
ไม้ขีดไฟ matches you know matches
อ่าฮะ
What's this okay
bottle
drinking water
yeah
What's this Solar panels แผงโซลาร์เซลล์เขาเอาไว้ใช้ดักแสงอาทิตย์นะคะ
อ่าฮะ
And here
Computer.
computer, what's this?
Money.
You can read it here.
Silver coin.
Silver coins.
What's this? Whale.
Whale เพราะตอนนี้มันมีคนล่าปลาวาฬเยอะมากเลย
Rat ค่ะ
แรดเรียกว่าอะไรนะ
Rhinoceros.
Rhinoceros เก่งมาก และอัน นี้อะไรคะ
What's this?
อันนี้คือแล้วอนาคตของหนูล่ะ What about my future? อันนี้มันก็เหมือนแบบเป็นคำถามให้เรา อยู่รู้ไหม
อ่ะฮะ
ว่ามันจะเหลืออะไร
ก็ไม่เหลืออะไรเลยค่ะ
ใช่ อีกหน่อยมันก็จะไม่เหลืออะไรแล้วนี่คืออันสุดท้าย
อันนี้คือ มนุษย์
ยูเหลืออะไรอ่ะ
ไงคะ
ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว สุดท้ายก็จะไม่เหลือแม้แต่ตัวเราเอง ก็คือไม่เหลืออะไรเลยไหม
ค่ะ
ถ้าเราไม่ช่วยกันรักษาสิ่ง
ถ้าไปทำร้ายสัตว์หรือทำร้ายอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลูก
ก็จะไม่มีตัวเองค่ะ
ก็จะไม่เหลือแม้กระทั่งตัวเราเองไหม
ค่ะ
น่ากลัวไหม
น่ากลัวค่ะ
ตรงนี้ค่ะลูกจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการรีไซเคิลทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาหนูเห็นไหมคะของทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้
ค่ะ
โต๊ะนักเรียน แม้กระทั่งหลังคากระเป๋า
Mom, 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 what's this?
เรือพวก นี้ทำมา จา กของรีไซเคิลนี่ค่ะ อันนี้นะคะทำมาจาก ลังของโออิชิลังของชา
What's this? ฮะ
ลังของชาค่ะลูก
มันของชาเหรอคะ
ใช่ค่ะ นี่แม้กระทั่งขวดพวกนี้ก็เอามาทำเป็นรีไซเคิลได้อยู่เห็นไหมคะ คุณดูนี่นะ เรือ Eco Boat ทำจากแผ่น Eco Board ซึ่งทำจากกล่องเห็นไหม เครื่องดื่มขนาดหนึ่งแค่นี้นี่นั่งได้3คนนั่งได้จริงๆนะลูก
จริงเหรอคะ
ใช่นั่งได้ตั้ง3คนเนี่ยมาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวมิจะอ่านคำถามนะคะ แล้วเดี๋ยวเฟย่าตอบนะคะ
ได้ค่ะ
อะไรเอ่ยจัดอยู่ในกลุ่มขยะที่พบมากที่สุด แต่ก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะใช้ทำปุ๋ยได้ tick tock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 
ใบไม้หรือเปล่าคะ
ใบไม้หรือเปล่า เอ๊ะใช่หรือเปล่างั้นเรามาดูกันดีกว่า ไหนลูกมายืนตรงนี้สิคะ You press D.
อะ
Ah, it's leaf เก่งมากเลย เย
เย้้
โอเค
ติ๊วติ๊วติ๊ว
นี่ก็เป็นใบไม้แห้งลูกเอามาทำปุ๋ย โอเค up up up
อัพอัพอัพ
press U. Move. It's like up and down.
อ่ะ ที่ครบแล้วค่ะ มีเปียเมื่อยแล้วก็แบบไม่สบายแล้วค่ะ
อ๋อ รู้สึกไม่ค่อยสบายเหรอคะ งั้นเราไปพักกันก่อนก็ได้ค่ะลูก งั้นเดี๋ยวเราไปพบกับช่วง Happy Kids Happy Time กันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาสนุกกันว่าวันนี้เราได้ความรู้อะไรไปบ้าง
Happy Kids Happy Time เคล็ดลับดีๆสำหรับคุณลูกที่คุณแม่ไม่ควรพลาด คุณแม่หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยเจอปัญหาลูกน้อยมีอาการเบื่ออาหารทุกชนิด ไม่ยอมกินอะไรเลย ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกตินะคะ อาจเกิดจากการมีโรคแทรกซ้อนเกิดขึ้นค่ะ คุณแม่ควรหาสาเหตุของการเบื่ออาหารของลูกว่าเบื่อเพราะป่วย หรือเพราะอาหารไม่น่าทาน ถ้าเป็นเพราะอาหารคุณแม่ควรลองเปลี่ยนเมนูอาหาร หรือเปลี่ยนสถานที่ในการทานอาหาร เพื่อสร้างแรงจูงใจในการทานอาหาร และควรเลือกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีส่วนผสมของโปรตีนและไลซีน เพราะสารอาหารเหล่านี้จะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และช่วยให้ลูกเจริญอาหาร เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นิวโทเพล็กซ์ โอลิโกพลัส มัลติวิตามินมาพร้อมในหนึ่งคำ
Kids Travel บอกเลยว่าหนูนิดไม่กินผัก ไม่สนไม่ให้ใครมาบังคับ ก็ตั้งใจเรียน เหมือนเพื่อนทุกคน แต่บ่อยๆหนูนิดต้องนอนป่วย ทุกคนที่กินผัก หน้าตาดูสดใสแถมตัวโต หนูนิดร้องไห้โฮ ก็ท้องมันพองหนูนิดไม่กินผัก
วันนี้ซื้ออะไรก็แถมไม่คุ้ม เหมือนซื้อสมาร์ทเกณฑ์ 14/7 แผนออมเงินแถมความคุ้มครองชีวิต ออมเงิน 7 ปี คุ้มครองนาน 14 ปี ปีที่ 7 รับเงินคืน 5% ครบกำหนดสัญญารับ 300% รวมผลตอบแทนตลอดสัญญา 305% พร้อมแถมความคุ้มครองกรณีเสียชีวิต ปีแรกจ่าย 100% ปีที่ 2 จ่าย 200% ปีที่ 3 จ่าย 300%ไม่ต้องตรวจสุขภาพ สมัครวันนี้ 02-201-4500 รับสิทธิพิเศษ ไทยประกันชีวิตฮอตไลน์ บริการเคลื่อนย้ายฉุกเฉินทางการแพทย์ 24 ชั่วโมง ทุกที่ทั่วโลก เงินออมทวีค่า คุ้มครองทวีคูณ ทุกคำตอบของการประกันชีวิต ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต
Kids Travel สนับสนุนโดย Nutroplex
เฟย่าขาหนูไม่ค่อยสบายใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นหรือยังลูก
นิดนึงค่ะ
ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ค่ะ
มีว่าหนูทานวิตามินซะหน่อยดีไหม
ได้ค่ะ
โอเคไปดีกว่า มานี่เลย อะไรนะ เรามาดู Nutroplex กันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
โอเค วันนี้เฟย่าเหนื่อยไหมคะลูก
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยเหรอแล้วสนุกไหมคะ
แต่สนุกมากนะคะ
สนุกใช่ไหมแล้วก็มีความรู้เนาะวันนี้เฟย่าได้ศัพท์อะไรบ้างคะลูก
ค่ะ ทีใช่ไหมคะ
ใช่ที่เฟย่าสอนคำว่า tea ใช่ไหมแล้วก็มีสะกดด้วยแล้วมีก็บอกว่า
ค่ะ
oh it's so humongous
แต่ว่าใหญ่ใช่ไหมคะ
แปลว่าใหญ่ค่ะแล้ว เราเรียนรู้ในเรื่องของน้ำเรื่องฝนเรื่องวัฏจักรของน้ำมันเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ
วัฏจักรของน้ำเรียกว่าอะไร water อะไรคะ water cycle
Water cycle ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะส่วน สิ่งที่ตกลงมาจากฟ้าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ฝน
ฝนใช่ไหมคะที่มาผสมกับสารเคมีที่อยู่ในอากาศเรียกว่าอะไร
อะไรนะคะ
ฝนกรด
ฝนกรด
เรียกว่าอะไรคะ
ภาษาอังกฤษเหรอคะ
acid rain เรียกว่า acid rain ใช่ค่ะมาเกือบลืมไปอีกคำหนึ่งนะคะ
Acid rain ใช่ไหมคะ ออร์แกนิกใช่ไหมคะ
ใช่ทำไมถึงรู้ออร์แกนิกคืออะไรคะ
ก็คือ ไม่มีพิษหรอคะ
การปลูกผัก
แบบไม่มีพิษใช่ไหมคะ
โดยไม่ใช้สารเคมีถูกต้องค่ะเอ๊ะเฟย่าจะกลับไปกินผักหรือยังนะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวกลับไปจะไปกินผักค่ะ
ดีมากค่ะลูก
คำถามท้ายรายการสัปดาห์นี้ อยากให้เด็กๆช่วยบอกวิธีประหยัดพลังงานกันค่ะ 5 คนที่ตอบได้โดนใจทีมงาน รับ gift set นิวโทเพล็กซ์เป็นของรางวัลไปเลยค่ะ ส่งคำตอบมาได้ที่ www.facebook.com/kidstravel.kidstravelclub ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
นี่ค่ะ
ค่ะ
ไปย่าค่ะอยากกลับบ้านไปปลูกต้นไม้แล้วค่ะ
อยากปลูกต้นไม้ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
วันนี้ลูกสาวตัวแสบนึกอยากจะเป็นคนรักธรรมชาติขึ้นมาซะอย่างนั้นนะคะอย่างนั้นเราลาท่านผู้ชมกันก่อนดีไหมคะลูก
ค่ะ สัปดาห์หน้าถ้าพวกเราจะไปไหน อย่าลืมติดตามนะคะ
สวัสดีค่ะ บาย
ไปปลูกต้นไม้กันค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปมันตัวนี้พูดได้ด้วยนะคะ
ฮะ และอันไหนพูดได้บ้างคะ
ตัวนี้
เอาจริงเหรอ
ทำหน้าที่เหมือนเป็นไกด์พาชมนะคะ
ยังไงเอ่ยทำยังไงเขาถึงจะพูดล่ะคะตื่นเต้น
แค่เพียงเราเดินผ่านเขาพูดเองแล้ว